ล้อสายนั่นนี่ สาเหตุหนึ่งมันเป็นเพราะดุมย่อด้วยเว้ยทุกคนของมาส่งเห็นไหมของเยอะไหมดูทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็น อุ้ยชิ้นนี้คือแบบโคตรสุดอะกล่องนี้อยู่ที่ประมาณมูลค่าอยู่ที่ 1,600 นะกล่องเนี้ยกล่องเดียวนะ 1,600 คลังแสงก็มีท่อ หนูอันนี้เป็นน้ำมันในตัวสำนักเจมนะครับตัวนี้ท่อโบ้ ส่วนน้องไม้ราคา 3,000 นะ อันดับแรกคือน้ำหนักนี่แบบขนาดก็อันนี้จะอ้วนกว่านิดนึงอันนี้จะเรียวๆหน่อยเนาะ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกม
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตอะไรนี่ก็คือวันนี้หลักๆเลยเราจะมาใส่ท่อโบ้นะครับคือใส่บักเงิน 110i ตัวใหม่ 2021 นะท่อโบ้ 53 นะครับก็เป็นท่อที่ผมเคยใส่บักทองเนาะแต่คลิปนี้ก็มีน้องคอมเมนต์ถามว่าพี่อยากเห็นบักเงินใส่ท่อโบ้มาดูกันว่าเสียงจะโหดขนาดไหนเนาะก่อนอื่นเลยนี่ผมมีของมาส่งเห็นไหมของเยอะไหมดูทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาพวกชุดสีเนาะนู่นอันนี้ก็มี กี่ลังเนี่ยประมาณ8ลังสุดไหมแล้วก็นี่ด้วยอันนี้ก็เป็นพวกชิ้นดำนะครับใครแบบสนใจก็สั่งได้เรื่อยๆแล้วก็ น้ำยาเคลือบเงาดร๊ากอายนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เงามากคือแบบ ใครแบบสั่งแล้วก็กลับมาสั่งอีกนะคือมันดีไงมันต้องใช้อยู่แล้วเนาะเนี่ยตัวนี้หัวเชื้อแท้หัวละ120 บาทมีปลายทางให้6ชิ้นแล้วก็แถมสติ๊กเกอร์ด้วย ใช่โอเคเดี๋ยวมาดูของดีกว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าผมก็สั่งไปเยอะ อันนี้ยังไม่มา อันนี้ยังมาไม่หมดนะมันมีพวกชุดล้อด้วยแล้ว คือผมจะจัดสภาพใหม่หมดเลย โอ้ยอันนี้น่าจะเป็น เนี่ย มาอัปเดตเฉยๆนะก็ไม่รู้ว่าจะได้ใส่คลิปนี้ไหมนี่อันนี้ก็จะเป็น มันเป็นแผ่นอะไรวะแผ่นไฟเบอร์เหรอแผ่นใสอะแล้วก็จะมีที่ล็อกมันกันหน้ากองไงเวลาแบบเหมือนบางโคลนรถอะใส่ตรงแทนกองเนาะตรงนี้ก็เป็นที่ยึด ใครอยากใส่ใครอยากให้ผมใส่ให้ดูนะก็ฝากคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกัน หรือไม่มีใครคอมเมนต์ผมก็จะใส่เลยแล้วกันเนาะประมาณเนี้ย ชิ้นต่อมา นี้หมดวัน4กล่องเนาะ อุ้ยชิ้นนี้คือแบบโคตรสุดอะกล่องนี้อยู่ที่ประมาณมูลค่าอยู่ที่ 1,600 นะกล่องเนี้ยกล่องเดียวนะ 1,600 ผมสั่งใน Shopee นะตัวเนี้ย ที่จริงผมทักไปเพจหลักแล้วแหละเพราะว่า 1,600 นะเพจหลักอะแต่ว่าต้องรอของไงเป็นสีได้ นี่ ดุมย่ออ้นนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,500 ถึง 1,600 นะเขามีรับประกัน 30 วันนะครับ ไม่ว่าจะแตกหรืออะไรเนาะคือมันทนอยู่แล้วไงสำหรับสำนักนี้ปกติของทั่วไปก็อยู่ที่800 ถึง 1,000 นะครับแค่ตัวเดียวนะดุมย่ออันเดียวเนี่ยเดี๋ยวมาดูงาน มันน่าจะเป็นแบบแข็งพิเศษมั้งเนี่ย สัมผัสได้ถึงความหนักนะ มันก็หนักอยู่แล้วเนาะดุมย่อนี่อ้น AON อ้นนะครับดุมย่อล้อหลังเวฟ มาดูกันว่าผมจะใส่คันไหนนะแล้วก็ล้อเรื่องแสงจะกลับมาอีกแล้วเขียวมะนาวอ่ะแล้วก็ตัวนี้นี่ร้านที่ผมสั่ง อันนี้เป็นร้านใน Shopee นะครับ สั่งคือแบบมีของพวกเชงเยอะเนาะ ถูกด้วยแหละเนี่ยร้านนี้ไม่ได้สปอนนะคือแบบผมสั่งไงนู่นสติกเกอร์เห็นไหม ก็มีแล้วเนาะใช่โอเคเดี๋ยวมาดูอีกชิ้น ชิ้นนี้เว้ยโอ้ชิ้นนี้แบบ มีแพ็คอย่างดีนะเป็นของทางร้านเลย นี่แล้วก็มีพอตอันนี้เป็นกองพอตนะมาดูกันว่าผมจะใส่คันไหนอันนี้หลักๆเลยผมว่าจะใส่บักทองเผือกเนาะ เนี่ยเป็นรถเชงทองเป็นกองพอตนะครับปลายก็ใหญ่ๆหน่อยประมาณเนี้ย สวยๆเลยตัวนี้ผมจำราคาไม่ได้เนาะ ตัวนี้ผมจำได้รวมๆ2ชิ้นนี้ก็1,660 บาทประมาณเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ90 บาท แล้วแต่ร้านนะครับเป็นที่กันกอง กันแบบประมาณเนี้ยเนี่ยเป็นจะอยู่ประมาณนี้เลยสวยๆอันนี้ผมจะใส่แบบเงินก่อนเนาะ ใช่ว่าจะเอาไปพ่นสีให้มันสะท้อนแสงหน่อย โอเคชิ้นต่อไป กล่องนี้เป็นกล่องของแฟด เฮ้ยกล่องนี้มันเป็นกล่องพวก แพ็กงานเนาะดูดิ โคตรเยอะมาดูใกล้ๆเหรอ อันนี้เป็นกล่องพวกเครื่องปริ้นอะเครื่องปริ้นเล็กประมาณเนี้ย คือผมมีเสื้อแล้วไงแบบเอาไว้ส่งเสื้อเนาะเห็นไหมโคตรเยอะ กล่องละ15 บาทมั้งผมสั่งมากี่กล่องไม่รู้อะ ช่างเลย ต่อไป กล่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ อ๋อกล่องนี้เป็นกล่องถุงแฟนครับเอาไว้แพ็คเสื้อนะใครแบบจะได้เสื้อราคาเนาะก็นั่นแหละ ทักเฟซไปเลยครับตอนนี้ก็มีเสื้อเกี่ยวเนาะก็น่าจะมีสต็อกหรืออาจจะหมดแล้วใครแบบสนใจก็ลองทักเข้าไปดูนะครับเทิร์นใหม่สกลก็ฝากติดตามไว้เผื่อมีอะไรอัปเดตเนาะแบบพวกของแต่งพวกเสื้อหรืออะไรแต่งของอะไรเนาะอย่างเช่นน้ำยาเนี่ย ต้องลองนะทุกคนคือแบบ ไม่ได้อวยนะคือลองแล้วจะติดใจในความเงาอ่ะคือแบบรถสวยมันต้องมีแล้วป่ะใครแบบเล่นรถเนาะแนะนำตัวนี้120 บาทถูกๆขวดใหญ่ด้วยใช้ได้หลายเดือนอ่ะครึ่งปีก็ยังไม่หมดนะผมใช้อ่ะ เนี่ยตอนนี้คือของมันหมดไงตอนนั้นแต่ตอนนี้คือแบบ ของเยอะมากใช่สั่งได้ โอเคก็ไปดูคลังแสงปะ คลังแสงท่อประมาณเนี้ยมาไอ้บักทอง นี่ท่อโบ้อยู่นี่บักทอง อันนี้ก็คือคลังแสงนี่คลังแสง เป็นไง มาดูใกล้ๆเยอะไหมคลังแสงก็มีท่อหนูทรงเดิมอะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้ท่อ M slash แล้วก็อันนี้ก็เป็นท่อเจมนี่ท่อเจม ผมจะเอาคอตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้น่าจะใส่ได้นะกับท่อโบน่าจะเท่ากันนะเดี๋ยวแทกกันดู มันทรงเดียวกันกับท่อเจมอะปกติก็ สลับกันน่าจะได้คอท่อเดียวกัน ใช่ตัวนี้แหละจะเอาคอท่อตัวนี้แล้วก็ใส่ท่อโบ้นะเอาไปใส่บังเงินน่าจะได้นะ นี่มาดูถังน้ำมัน เป็นไง โคตรสุดอ่ะอันนี้เป็นน้ำมันในตัวเราเล่นอันนี้เป็นน้ำมันE85นะก็เอาไว้เติมเนาะคือแถวบ้านผมไม่มีไงอันนี้ก็เป็นท่ออีกใบนะเนี่ย มีท่ออีกใบแล้วก็พวกอะไรแต่งชิ้นเล็กๆน้อยๆเนาะ ประมาณเนี้ย ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ท่อ อันนี้น่าจะเป็นท่อเย็ดใช่ท่อเย็ดซ้าย แล้วก็คอท่อ แล้วก็สี โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอตัว เตรียมท่อใส่บังเงินก่อนเดี๋ยวไปดูบังเงินเนาะก่อนที่เราจะเปลี่ยนมาดูคือเมื่อเช้ามันเครื่องเย็นไม่มันสตาร์ทไม่ติด ประมาณนี้สำหรับ125นี่มาดูบังเงิน สวยไหมท่อหนู เดี๋ยวขี่ให้ดูผ่านหน้าบ้านนะ คือมันลั่นเนี่ยมันเป็นแถวบ้านไม่ได้มันต้องไปเบิ้ลอยู่นู่นใช่วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนท่อโบกัน ทรงเป็นไงดูคร่าวๆ คันนี้ก็ก่อนที่เราจะเก็บสภาพใหม่นะครับก็นั่นแหละผมจะทำเป็นรถแต่งสวยแล้วแต่คันนี้เป็น50 มิลนะ ถ้าถามว่าแต่งสวยแล้ววิ่งได้ไหมก็นั่นแหละเดี๋ยวฝากติดตามด้วยวิ่งแน่นอนคันนี้ เป็นน้ำยืดนะครับว่าจะทำทรงยืด ทรงเซ็งก็สวยนะ หรือรอล้อเขียวก่อนนะเพราะว่าคันนี้ มันมีปัญหาไงคือแบบ พวกอันนี้ เนี่ยมันคอนนะเนี่ยมาฟังเสียงเรา ตัวเนี้ย ดูดิมันโยกได้ มันโยกได้บางอันอะ เนี่ยตัวเนี้ย ใช่ เดี๋ยวมาหมุนดีกว่า ดูล้อดิมันสายด้วยเห็นไหม ล้อสายนั่นนี่ สาเหตุหนึ่งมันเป็นเพราะดุมย่อด้วยเว้ยทุกคนเป็นเพราะดุมย่อที่เบ้าลูกปืนหลวมแล้วก็ซีลวดเนาะคือมันใช้มาปีหนึ่งแล้วแหละอันนี้เป็นดุมราคาถูกนะราคาก็ประมาณ 1,000 นี่มั้ง ใช่เราก็จัดดุมอ้นมาเลยคือแบบสุดๆแน่นอนอันนี้ล้อเขียว ล้อเขียวอีกแล้วสำหรับเงิน จุดหน้าผมก็มีความคิดว่าจะเปลี่ยนตรงนี้มาดู ไอ้ปั๊ม เป็นปั๊มแท้ 8.1 นะครับจะทำตรงนี้ใหม่ แล้วก็น่าจะเปลี่ยนสายใหม่แล้วก็เป็นล้อเปลี่ยนจานใหม่ ดุมก็จะเอาเป็นดุม น่าจะเอาดุมเจาะเนาะ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้มือเบรกอะไรแต่งเบาะก็จะเปลี่ยนนะเบาะ ถ้าใครแบบอยากได้พวก ของเดิมเนาะของเก่าเนี่ยประมาณอย่างเช่นเบาะนะ เบาะมันคือสภาพที่สวยเลยแหละ ยังไม่ขายนะขอตัดสินใจก่อนมาดู อันนี้เป็นเบาะแสงนะครับ งานดีๆรักษาดีๆครับอันนี้ใช้มาปีนึงแล้วแหละ ซื้อแล้วก็ได้ก่อนรถนะตัวเนี้ย ยังไม่ขายนะก็นั่นแหละถ้าขายก็จะลงที่ Facebook เนาะใครแบบอยากได้พวกอะไรมือสองจากดร๊ากอายนะครับก็ฝากติดตามที่ Facebook นี่ขึ้นให้นั่นแหละไปติดตามไว้ถ้าผมลงก็นั่นแหละไปสั่งได้ ประมาณนี้เดี๋ยวว่าไปตอนที่แบบใส่ท่อดีกว่าเนาะขอถอดท่อแล้วก็เปลี่ยนท่อกันดีกว่าไป และนี่ก็เป็นท่อสองสำนักนะครับอันนี้ก็เป็นท่อสำนักเจมนะครับตัวนี้คือผมจะเทียบให้ดูว่าความต่างระหว่างท่อโบ้ ส่วนของไม้ราคา 3,000 นะ อันดับแรกคือน้ำหนักนี่แบบสัมผัสได้เลยว่าท่อโบ้หนักกว่าเนาะไม่เกี่ยวหรอกแต่มันหนักจริงนะตัวเนี้ย เดี๋ยวสลับมือ เนี่ยท่อเจมเบากว่านะเบากว่าประมาณเยอะอยู่ ท่อโบ้ก็หนักเลย หนักจริงนะขนาดก็มาดูขนาดใกล้ๆ ขนาดก็อันนี้จะอ้วนกว่านิดนึงอันนี้จะเรียวๆหน่อยเนาะ แต่ความยาวเนี่ยท่อโบ้จะสั้นกว่า ท่อเจมประมาณนี้ส่วนคอท่อนะครับมาดูคอท่อ ของเจมจะอ้วนกว่าเนาะอันนี้เป็นของท่อโบก็จะไม่อะไรมาก ประมาณนี้ ความยาวก็ยาวกว่าเนาะ อันนี้เป็นคอท่อของ MSR นะครับที่ผมเอามาใส่เงินเนาะเป็นท่อ50 มิลตรงลูกใช่ผมก็เอาคอท่อยืมคอท่อของ MSR มา แล้วก็มาสวมใส่ มันสวมได้ไปมันขนาดเท่ากันนะอันนี้เป็นคอ28นะครับ ใช่โอเคเป็น3ท่อนพอดี โอเคเดี๋ยวว่าไปตอนที่แบบใส่ท่อกันแล้วกันไปว่าไปตอนใส่ท่อบอกเลยว่าท่อผมสุดทุกใบนะอันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งเนาะก็ท่อโบ้ ท่อเจม ท่อหนูอันนี้ขายนะเราเล่นไม่ขายหรอกเพราะว่าผมก็เก็บไว้แต่งสวยเนาะอันเนี้ยใส่อัมยืดน่าจะสวยอยู่เดี๋ยวฝากติดตามเรื่อยๆ โอเควันนี้เราก็จะมา test ท่อโบ้นะครับ ท่อโบ้ ตัวนี้รวมๆนะ ท่อนานแล้วเนี่ยใช้นานแล้วเดี๋ยวแก้วน่าจะหมด แล้วก็ซุบเข้าไป โอ้ทรงต่ำโพด <laughs> นั่งลงเนาะคือแบบทรงโคตรต่ำอ่ะ ต่ำไหม ใส่ไม่ได้วะ ตรงนี้วะ เหมือนท่อมันทรงลาบเนาะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้คลิปนี้ก็ น่าจะไม่ได้เทสนะก็แค่ฟังเสียงเนาะ จะให้ดีต้องหาคอท่อใหม่อ่ะ เป็นคอประมาณเนี้ย โอ้ไม่ได้ เท่านี้แหละโอเคมาฟังเสียงกันดีกว่า เสียงท่อโบ้สเต็ป ลูก50 มิลท่อ53 remap คันนี้ก็ remap นะ แน่นอยู่นะ วันนี้เรามีท่านผู้ชมโน่นผู้เซียน เอานี้เสือบๆกลางบ้าน <laughs> โอเคก็เสียงเดี๋ยวขี่ให้ดูไหมขี่รอบนึงเนาะอาจจะไม่มีที่ยึดเนาะ จะได้ดูว่าเสียงตอนขี่เป็นไง แน่นนะ ทรงลาบ ไม่คือ ต่ำโพด เดี๋ยวเรามาดูนี่ต้องทรงท่อเจมตัวนี้คือทรงมันได้มันจะประมาณนี้ สูงกว่าประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้สูงขึ้นนิดหน่อย แต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ขี่ได้นะครับเนี่ย อันนี้จะเสียงเล็กๆนะเพราะว่าปลายมันเล็กเสียงน้ำแหลมอ่ะ อันนี้จะออกเสียงแน่นๆนะครับแน่นๆเล็กๆแหลมๆประมาณเนี้ย โอเค ก็ประมาณนี้ใครชอบใบไหนก็ลองไปสั่งดูนะ อันนี้เป็นท่อ53ดูปลาย แต่ผมชอบท่อหนูนะตัวเนี้ยท่อหนู โอ้ ท่อหนูมันมา2ท่อนนะครับท่อนยาวๆเลยตัวเนี้ย คอน่าจะ28ไล่มา26 28ประมาณเนี้ย เล็กมากนะตัวเนี้ย ประมาณนี้แหละสำหรับท่อหนูไม่ขายนะคือตอนนั้นพูดเล่นเนาะไม่ขายท่อไปเนี้ย ท่อไปนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 บวก ใบนี้อยู่ที่ 3,000 บวก ใบนี้อยู่ที่ 2,000 บวก คือท่อทุกใบใบนี้ ผมได้มาฟรีนะ มันมากับรถไงอันนี้ก็มากับบักทองนะคันนี้ เป็นท่อประจำกายบักทองที่มากับรถเลยคันนี้มีคนให้มา ข้อสุดอ่ะ ถ้าไม่มีก็น่าจะซื้อแล้วเนาะ ส่วนท่อใบนี้ผมสั่งมากับรถเลย รอประมาณกี่เดือนเธอ
สี่
4เลยเหรอ นานเนาะกว่าจะได้ผมไม่ขายนะ ท่อใบนี้เป็นของตัวใหม่ล่าสุดเลย ของตัวนั้นแหละอุ้ยไม่มีท่อก็ทรงสวยนะเนี่ย มีใครอยากฟังเสียงไหม
ลอง
อีกแล้วดูทรง ท่อไม่มี
ลองดิ
แหนลองดิ <laughs> นู่น อันนั้นคือตำนานนั่นน่ะ ก็เสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้ยคือเสียงรถไถอะ โอเค ไปแล้วก็ประมาณนี้แหละก็มาเทสท่อให้ดูเนาะทรงนี้ก็สวยนะทรงไม่มีท่อ เนาะ ไม่ท่อไม่ต้องใส่ล็อกสวยแล้วนี่ ถ้าใครอยากดูทรงยืดนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ล้อเขียวก็เร็วนี้ล้อดำก็เบื่อแล้วนะก็เบื่อแล้วก็นั่นแหละรอใส่ดีมเชงเนาะ ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บ